สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องป้ายเบิร์สุปูสุคนเนาะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีเด้ออีพ่ออีแม่เนาะ มื้อนี้แพ้กะสิมาเฮ็ดเมนูหนึ่งป้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากกินหนึ่งป้ายังวะ อยากกินหนึ่งป้าแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กินได้อยู่บ่
สื่อจักจักกินบ่ได้บ่ได้ผู้กับบ่จักดอกแต่สิลองเฮ็ดเบิ่งพ่อแม่พี่น้องนี่ป้า
กินแต่ปลาแต่ตัว
โตบักใหญ่ๆนี่
กินบ่ได้ข้อยสิได้ปาก
ซื้อเองเมื่อวานนี่ ร้อยหนึ่งได้ซองโตบักใหญ่มัน ปลานิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลานิ่นจากปลาย่างแหละบ้านเฮาก็เอิ้นปลานิ่นแหละเนาะ
นี่กับปลานิ่งคือกัน
อืม ตัวหนึ่งตัวใหญ่พ่อแม่พี่น้องนี่ ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใด ตัวนี้ตัวใหญ่วืบนี่นะคะ ทุกคนนะคะ
บอกได้วันหนึ่งว่าสองตัว
หนึ่งตัวเดียวบ่
โอ้ยสองตัวมันไล่ไปหนึ่งตัวเดียวตัว
อ่าน้องนดดาววันหนึ่งสองโตมันหลายไปเพิ่นว่ายันกินบ่เบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไหวกินหลายเทื่อไป
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ประหยัด <laughs> ประหยัดแน่เพิ่นว่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องโปรไปเบอร์สุขุสุขคนพี่น้องเลย
ช่วงนี้ต้องแปรพันมาซื้อกับเขาวกินเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นอะไรที่ผ่านมากิน
เพราะว่าที่น้องนดว่าที่ผ่านมาเพิ่นว่ากินแต่มาม่า
เออวันนี้ก็เลยแบบ
ส่วนแพ่แพ่บ่ค่อยกินมาม่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่น้องนดเนาะ
เออวันนี้บ่ค่อยมากแต่ว่าสนุนมากินมาม่าพี่น้องอ่ะเดี๋ยวสนุนสิไปเสิร์ฟกับเขาแล้วพี่น้องเลยให้แม่ย่าไพ่ให้แม่แพ่เห็นหนึ่งป้าทุกคนกล้าไปลูกไปเข้าไปเข้าไป
อ่านี่นะคะแล้วแพรก็ซื้อเห็ดมานะคะ ทุกคนนี่นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ มีซื้อ
เนี่ยพี่นุชกำลังทอดนะ
ซื้อเห็ดพ่อแม่พี่น้องเห็ดแล้วก็ผักเนาะอันนี้ผักโขมนะคะผักโขมพี่น้องผักโขม
โอเคโอเคอ่ะเธอเข้าไปลูกอ่ะตั้งโต๊ะเลยตั้งโต๊ะเลย
แล้วก็ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แพรก็ซื้อเมื่อเช้านี้นะคะ กับเห็ดนะคะ ทุกคนส่วนปลาแพรซื้อเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคนนะคะ เราจะมาซื้อกินเองทำเองแล้วนะคะ ทุกคน เรามาซื้อกินเองทำเองเรานะคะ ทุกคนอ่าเดี๋ยวสิให้เห็นทีละขั้นตอนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สันมันสีแบบยาวเกินไป
ก่อนจะสต็อปได้บ่ใหญ่
อ่ะ เอาตัวหนึ่งก็ได้นี่ตัวหนึ่งก็ได้ป้าเพราะมันตัวใหญ่
ตัวหนึ่ง แม่มันตัวใหญ่
น้องนดว่าตัวหนึ่งก็ได้อ่ะโอเคพี่น้อง
แล้วก็หนึ่งพักหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวอันดับแรกเขาก็ ล้างปลาเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ให้พี่น้องเบิ่งแม่ได้ข้าวหนึ่งพี่น้องช่วยให้กับเขาให้น้องพี่น้องมันจะแพ้เฮ็ดกับเขาให้กินมานี่
ล้างแล้วก็ อืม
ไปแล้วพี่น้องไปเบิ่งน้องก่อน
นี่นะคะ เราก็จะบัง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 ปลาก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนนะคะบัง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 ปลาก่อนนี่พ่อแม่พี่น้องบังปลาเนาะเอาที่ตามใจชอบโหลดเด้อ นี่นะคะ คือว่าแบบ ซื้อแต่ละเทื่อกับมีแต่ทอดนะพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้ก็ได้แบบบ่อยากกินทอดบ่อยากกินของอีหยังที่มันมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าวแพร่ก็อ้วนแห้งเลย ข้าวแพร่ก็บ่อยากอ้วนไปกว่านี้เนาะ จักจอยมีไหมพี่น้องเอ้ย ต้นอ้วนกะ ต้นอ้วนก็อยากจอยพ่อจอยแล้วก็อยากอ้วนนี่นะคะ อ่าบังเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคน อ่า เดี๋ยวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนึงนะคะ ขอสต็อปไปก่อนโอเคนะคะคนนะคะ เดี๋ยวจะปรุงรสแล้วนะคะ ทุกคนแพรก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะคะ แพรก็ใส่แค่ เกลือกับ รสดีนะคะ ทุกคน แพรก็จะใส่แค่เกลือนะคะ ทุกคนนี่นะคะโรยๆเลยนะคะ ทุกคน หมักปลาก่อนนะคะ ที่จริงอ่ะเราต้องหมักก่อนนะคะปลาแต่คือว่าแพรไม่ว่างนะคะ แพรพาน้องทำกิจกรรมของโรงเรียนนะคะ ทุกคนทำงานศิลปะนะคะ แพรก็เลยไม่ว่างนะคะ ก็เพิ่งจะเสร็จจากการที่แบบทำกิจกรรมกับน้องนะคะ ทุกคน เพราะว่าน้องเรียนนะคะ ทุกคนแพรก็เลยออกมานะคะ มาหมักปลาที่จริงน้องนุกดาวก็บอกว่าอยากทำนั่นแหละแต่พี่แพรบอกว่าไม่เป็นไร ฝากน้องนุกดาวดูน้องนะคะ พี่แพรจะมาทำเองคืออยากจะ ทำกินนะคะ ทุกคนคือเนาะอยากกินฝีมือของตัวเองค่ะ ไม่ได้กินของฝีมือของตัวเองมานานมากแล้วนะคะทุกคนแพรก็จะหมักเกลือกับ รสดีแค่นี้แหละค่ะ คือไม่มีอะไรมากมายนะคะ ทุกคนนะคะแพรไม่ชอบแบบมีนี่เยอะนะคะ แล้วก็ นี่นะคะขิงข่าตะไคร้นะคะ ทุกคนแพรก็คือล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เนี่ยแพรก็จะทุบๆนะคะต้องขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนถ้าเสียงมันดังนะคะ คือจะเป็นสูตรของแพรเองนะคะ สูตรบ้านๆนะคะ ทุกคนไม่ได้ไฮโซ อะไรนักหนานะคะ ทุกคนนี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แพรต้องต้มน้ำหม้อนึ่งก่อนนะคะ ทุกคน ข้างหม้อนึ่งไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำมันจังสิได้หอนเนาะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อืม พี่น้องเอ้ยอ่ะ อ่ะข้างหม้อนึ่งไว้แล้วก็จะมาซอยขิงหั่นขิงบัดนี้ ทุบเอาน้ำแน่แล้วก็หั่นเอาน้ำแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าสูตรซอเพเนาะสูตรอีสานบ้านนอกคอยสะ อุ้ย นี่คือขิงนะคะ ทุกคนแพรก็จะ ทุบขิงข่าตะไคร้เนาะเพื่อไม่ให้มันคาวนะคะ ทุกคนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ
อยากเขายืนยัน
นี่นะคะ ทุกคนนะคะ แพรก็เตรียมเครื่องเทศไว้แล้วนะคะ มีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็นี่นะคะ หัวตะไคร้นะคะ แพรก็จะยัดมันเข้าไปนะคะ ทุกคน ยัดมันเข้าไปในปากปลานะคะ เพื่อไม่ให้มันคาวนะคะ ทุกคน คือแล้วมันก็จะได้หอมนะคะ เนี่ย ก็ยัดเข้าไปนะคะ เราก็ซื้ออันที่เขาทำให้แล้วนะคะ ทุกคนที่มันตายแล้วนะคะ มันไม่ตายเราก็ไม่กล้าฆ่านะคะ ทุกคนถึงจะชอบทำบาปก็เถอะ แต่ถ้าตัวเป็นๆก็ไม่กล้านะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ ก็ยัดเข้าไปก่อนนะคะ ทุกคนเนี่ยเผื่อว่ามันจะได้ไปดับกลิ่นคาวนะคะ มันก็มีครบเลยนะคะ แพรก็จะเอาไปครบเลยขิงข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ ทุกคนก็เอาไปอยู่ในท้องของเขานะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะวางอันนี้ลงไปอีกนิดนึงนะคะ ทุกคนเนี่ยใส่หวดด้วยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซึ่งกับบ่มีเนาะเอาต้องใส่หวดเอาเนี่ย ขิงข่าตะไคร้ที่เราเตรียมนะคะ ทุกคนเราก็จะวางไปนิดนึงก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็ผักเนี่ยเอาลงบ้างนะคะ ผักที่เราเตรียมนี่คือล้างดีแล้วนะคะ ทุกคนล้างดีเรียบร้อยสะอาดแล้ว นี่นะคะ แล้วก็วางลงไปก่อน นี่นะคะ เนี่ยผักที่แบบเอารองไว้ให้เนื้อปลานะคะ ทุกคนเนี่ย ที่แบบว่าให้มันแบบอ้าปากได้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ แล้วเราหมักปลาลงเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยเตรียมผักใส่หวดเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนแพรก็จะเอาปลาลงไปเลยนะคะ สูตรของแพรนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าปลามันจะสุกไหมมันตัวใหญ่มันน่าจะสุกนะคะ ทุกคน นี่นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะโรยขิงข่าตะไคร้ที่เราเตรียมไว้นะคะ ประกบอีก โอ้ยเคียงโต๊ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่แต่ว่ามีของอีหยังเคียงก็ได้อะ นี่ก่อน นี่นะคะ ทุกคนเนี่ยก็วางไปนะคะ ถ้าเป็นชึงนะคะ มันจะง่ายกว่านะคะ อันนี้มันเป็นหวดนะคะ มันก็จะยากหน่อยในการวางผักหรือวางอะไรนะคะ ทุกคนแพรก็เพิ่งจะเคยทำครั้งแรกนี่แหละค่ะที่นึ่งใส่หวดนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าเราไม่มีซึ้งนะคะ ทุกคนปกติที่ที่อื่นก็จะทำเป็นซึ้งนะคะ ทุกคนนี่นะคะ แล้วก็จะบิดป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 ิด นี่นะคะ ขยี้ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะคะ ทุกคนเนี่ยก็ไปนะคะ เนี่ยประกบลงไปมันจะได้ไม่คาวนะคะ คือแพรไม่ชอบมันจะมีกลิ่นนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราค่อยใส่เห็ดใส่ผักใส่อะไรลงไปทีหลังนะคะ ด้านบนสุดเนาะอืม นี่นะคะ ทุกคนขิงข่าใบมะกรูดแล้วก็นี่ลงไปนะคะ ทุกคนบอกว่าทำไมพี่แพรใส่เครื่องเทศเยอะจังเลยทำไมสาวแพรใส่เครื่องเทศเยอะจังเลย คือแพรกลัวมันคาวนะคะ ทุกคน เพราะว่าแพรเคยนึ่งปลาแล้วแพรชอบใส่อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวก็จะเอาบวบเอาอะไรมาใส่นะคะ ผักที่เราชอบกินนะคะ ทุกคนเดี๋ยวนะคะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแพรก็เตรียมเห็ดนะคะ เตรียมเห็ดแล้วก็เตรียมผักนะคะ เห็ดก็ซื้อซื้อมาเมื่อเช้านะคะ ทุกคนแล้วก็ผักนะคะ แพรก็ซื้อมาเมื่อเช้านะคะ เพราะว่ามีรถกับข้าวมาขายที่หน้าบ้านเรานะคะ แพรก็ซื้อนะคะ ทุกคนเนี่ยแบบซื้อมานะคะ เห็ดถ้ามันใหญ่อย่างนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็หั่นนะคะ คือมันจะใหญ่เนาะมันจะใหญ่แล้วมันก็จะหนาเกินไปกะสิหั่นจักหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะหั่นจักหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอีพ่อกับอีแม่ของแพรเนาะเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอาจสิอยากเนาะไปซื้อมาเฮ็ดกินโลดเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ยบ่ต้องอดบ่ต้องหิวดอกซื้อกินโลดเด้อเวลาแพรเฮ็ดอาหารแซ่บๆแบบนี้ก็คิดฮอดพ่อกับแม่เนาะอยากให้เพิ่นได้กิน แต่ก็อดเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ถ้าเฮาบ่เฮ็ดงานหรือว่าเมื่ออยู่บ้านเฮาก็สิบ่มีเงินส่งให้เพิ่นเนาะแล้วเพิ่นอยากหยังกินหยังเพิ่นก็สิบ่ได้กินแล้วบัดนี้ก็สิเมื่อแต่แนมหน้ากันหม่องๆหม่องๆเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่แหละชีวิตคนไกลบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องนะคะ นี่นะคะ ชีวิตคนไกลบ้านนะคะ ชีวิตคนทำงานนะคะ เวลาที่มีความสุขก็ให้คิดถึงพ่อถึงแม่นะคะ ทุกคนไม่ใช่เวลาแค่มีความทุกข์นะคะ ค่อยคิดถึงพ่อกับแม่นะคะ ทุกคนนะคะ แพรนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์นะคะ แพรก็คิดถึงพ่อกับแม่หมดเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ นี่อันนี้ปลานะคะ เราจะใส่ปลาลงไปแล้วก็เครื่องเทศนะคะ สูตรของแพรเองนะคะ สูตรของแพรก็ไม่ได้สูตรแบบอะไรนิ่มๆจริงๆจังๆนะคะ ทุกคน สูตรมั่วซั่วนะคะ ทุกคนนี่กะหล่ำปีนะคะผักสู้เนาะกระถินลงไปพ่อแม่พี่น้องใส่ลงไป เนี่ยหมักบวบนะคะ บวบหวานนะคะ ทุกคนแพรก็จะใส่ลงไปนะคะ ลูกหนึ่งนะคะ เมื่อเช้าน้องนุชดาวเขาซื้อมานะคะ ทุกคน เขาบอกว่าเผื่อว่าอยากจะ ใส่มาม่าใส่อะไรนะคะ ทุกคนเนี่ยแพรก็ใส่ผักลงไปนะคะ ทุกคน อันนี้ผักอันนี้มันสุกง่ายนะคะ แพรจะใส่เห็ดลงไปก่อนมีทั้งเห็ดอันนี้แล้วก็เห็ดนางฟ้านะคะ ทุกคน เดี๋ยวค่อยโรยเกลืออีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนไม่งั้นมันจะจืดเนาะเราค่อยโรยเกลือนะคะ แต่ว่าปลานี่เราต้องพยายามใส่ให้แบบ ใส่เกลือแล้วก็ใส่รสดีให้มันเยอะหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าเผื่อว่าเรานึ่งแล้วเนาะน้ำนัวมันจะออกไปนะคะ ทุกคนเนี่ย นี่นะคะ แพรก็จะโรยเกลือนิดนึงนะคะ ทุกคนคือเกลือก็ไม่ต้องกะอะไรมากมายนะคะ ทุกคนก็ไม่นิดนะ นี่นะคะ ทุกคนแพรก็สูตรของแพรเลยนะคะรสดีนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ขยี้ขยี้นะคะ ทุกคนเนี่ย แล้วก็โรยนะคะ สูตรของสาวแพรนะคะ สูตรบ้านๆนะคะ สูตรบ้านนอกนะคะ อันที่เหลือนะคะ เนี่ยมือเราล้างสะอาดแล้วนะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าอันไหนที่ไม่ใช่มือสิบนิ้วใส่ลงไปนะคะ ทุกคนอาหารมันจะไม่แซ่บนะคะ มันจะไม่อร่อยนะคะ ทุกคนเนี่ย นี่นะคะ ก็ครบแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยนะคะ เราก็จะเอาไปนึ่งเลยนะคะ ทุกคนมาเดี๋ยวแพรให้ดูนะคะ ในการนึ่งนะคะวืบนี่นะคะ แพรก็ตั้งเตารอแล้วนะทุกคน นี่นะคะนึ่งไว้เลยนะคะ เนี่ยอ่า นี่นะคะ ทุกคนนี่นะคะ เนี่ย นึ่งไว้พ่อแม่พี่น้องเอาฟ้ามาขอบไว้มันปิดไว้พ่อแม่พี่น้องเลย นี่นะคะอ่าเอาล่อสักพักหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวมันสุกแพรสิมาให้เบิ่งนะคะ นี่นะคะ ทุกคนอ่ะ เดี๋ยวต้องเราต้องรอกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวถ้ามันสุกยังไง เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ทุกคน พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องมาพอกันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องนะ นี่นะคะ นี่นี่นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็เปิดฟ้าเลยเนาะก็สิประมาณนี้แหละผักก็สิเริ่มสุกแล้วพ่อพี่น้อง เดี๋ยวถ้าผักจะเริ่มสุกแล้วนะคะ แต่ปลาเรายังคงจะไม่สุกแน่นอนนะคะ ทุกคนเราก็จะเอาผักออกก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวแพรสิเอาผักออกก่อนเนาะพี่น้องมาเบิ่งกันเลยอ่ะเอาผักออกก่อนพี่น้อง ผักออกก่อนนะ นี่นะคะผักออกก่อนนะคะ ผักแล้วก็เห็ดเนาะที่เราใส่ลงไปนะคะเอาออกก่อนนะคะ ทุกคนเราก็จะเอาไว้แค่เครื่องเทศนะคะ ทุกคนที่ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ทุกคนถ้าไม่งั้นนะคะ เราจะกินผักไม่ได้เลยมันจะเละนะคะ ทุกคนเราก็ต้องเอาผักเราออกก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเราต้องการกินผักด้วยเนาะแต่ว่าเครื่องเทศนะคะ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเราไม่ต้องเอาออกนะคะ ทุกคนเราก็จะปล่อยให้ มันอยู่กับเนื้อปลานะคะ ทุกคนเราจะรอออกพร้อมกันทีเดียวกับเนื้อปลานะคะ ทุกคนแต่เป็นเห็ดเป็นอะไรนะคะ ทุกคนมันสุกแล้วเนาะเราก็ต้องเอาออกก่อนนะคะ ทุกคน นี่นะคะ สูตรของสะแพรพี่น้องผู้ใดที่ว่าบ่อยากกินทอดบ่อยากกินหยังเฮ็ดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักเฮ็ดมักหยังจริงๆนะคะ แพรชอบผักเยอะๆนะคะ ทุกคนแต่คือว่า ผักอะมันไม่ค่อยมีนะคะ ทุกคนที่เราชอบอะผักกาดดอกหรือว่าผักอะไรนะคะ ทุกคนคือมันไม่มีนะคะ เนาะเขาไม่ได้เขามาขายไม่มีค่ะมันก็เลยมีเท่านี้นะคะ และอีกอย่างแพรชอบอืมเห็ด เห็ดนางฟ้านะคะทุกคนแต่เนื่องว่าเห็ดนางฟ้ามันไม่มี มันก็มีแต่เห็ดใหญ่ๆนะคะแพรก็นึ่ง อันนี้ไปด้วยนะคะทุกคน นึ่งหัวหอมไปด้วยนะคะ เนื่องจากว่าแพรจะเอามาทำน้ำพริกนะคะเดี๋ยวจะเอามา ตำน้ำพริกนะคะ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันอีกทีตอนปลาสุกนะคะ พี่น้องพี่น้องสบายดีอีกเทื่อนึงพี่น้องนี่เนาะขั้นตอนสุดท้ายแล้วพ่อน้องพี่น้องเอ้ย ขั้นตอนสุดท้ายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกันนี่ นี่สิสุกเลยสุกเลยแหละพ่อแม่พี่น้องแทนเห็นบ่น้อควันตัวตัวเนาะอย่างบ่เห็นดินี่แพรก็ใส่พริกลงไปด้วยนะคะแพรนึ่งพริกนะคะให้มันสุกเนื่องจากว่าเราไม่ได้คั่วพริกเนาะ เนื่องจากว่าเราไม่มีเวลานะคะทุกคนหิวข้าวมากนะคะทุกคนทั้งหิวข้าวทั้งรีบไปดูน้องนะคะทุกคนนะคะเนี่ย ลวกพริกเด้อพี่น้องอ่ะสิป่งนะแหละปิดแก๊สพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะทุกคนเห็นหรือเปล่านะคะนี่นะคะ ควันมันเยอะเนาะนี่นะคะ นี่ค่ะทุกคนอ่ะมาตำพริกมาตำพริกก่อนพี่น้องโขลกพริกก่อนเฮ็ดน้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มเนาะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องมาพอกันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่แค่สิให้เบิ่งเนาะเอาออกมาเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผุนควนตวดตวด สดๆหอนๆเลยพ่อแม่พี่น้องนี่ เด้อนี่ เนาะมันก็สิมีแบบสะแพรก็ลืมไปนะพ่อแม่พี่น้องนี่ นี่นะคะเห็นไหม เห็นบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หอมคุยคุยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ เครื่องเทศหลายขนาดคุณนะ บอกข้าวเลย อืมจะเป็นหอมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอะ เนาะ อันนี้คือป้าส่วนของป้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ส่วนของผักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนี่ยสะแพรใส่เบิงเนาะ นี่นะคะผักหนึ่งเรียบร้อยจัดเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะเอาว่างไว้ก่อนพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิมาตำเจียวพริกดิบ แล้วก็แล้วได้บัดนี้ เนาะ มาเด้อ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  แล้วเลยเด้อแล้วเลยเด้อ หนูดาวเอ้ย เฮ็ดน้ำจิ้มพ่อแม่พี่น้องแจ่วพริกดิบเนาะ นี่นะคะ คนอีสานนะคะคนลาวนะคะทุกคนมักสิมัก น้ำจิ้มต้องแจ่วพริกดิบแซ่บหนึ่งป้าเนาะคิดหอดตอนสมัยยังหน่อยเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหนึ่งป้าก็ตำแจ่วพริกดิบโอ้ย แซ่บแล้ว นั่งกินอยู่เที่ยงหน้า กับพ่อกับแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับเอื้อยกับน้องเนาะสมัยแต่ก่อนตอนยังหน่อย คิดหอดบรรยากาศเก่าๆเด้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวสิไปถ่ายตอนกินเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อคลิปมันสิยาวโพดเนาะ พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องขั้นตอนสุดท้ายพ่อแม่พี่น้องนี่มาเด้อมาเด้อมาเด้อ สะแพรสิมาอวดสีมือสะแพรมื้อนี้นี่น้ำจิ้มพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
เจ้าบ่ซิมเบิ่งบ่เจ้
แจวแจวเว้ยจักสิซีมยังมันแสบอยู่แล้วเลย <laughs> พ่อแม่ พี่น้องแป๊บนึง นี่เนาะนี่สะแพรใส่เบิ่งแจวนี่ นี่แจวเนาะ
โอ้ยอย่าเผากินได้ผมยังไม่ทันได้ถ่ายวิดีโอ
สะแพรเฮ็ดแจว <laughs> น้องโนดว่าจะพากินได้ขอยังบ่ทันได้ถ่ายวิดีโอพ่อแม่พี่น้อง
เขาไม่ได้ไทยวิดีโอไทยแต่หูอย่างนี้นะ
นี่นะคะนี่นะคะ ทุกคนนี่นะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่โอ้ยภูมิใจในฝีมือของตัวเองพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ารสชาตินี่ยังบ่ทันได้หูพ่อแม่พี่น้องยังบ่ทันได้ซีมเนาะ นี่นะเออพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสุดยอดเบิ่งเบิ่งเบิ่งถ่ายรูปก่อนจักหน่อย จักหน่อยเด้อมา จักหน่อยถ่ายรูปก่อนจักหน่อยพ่อแม่พี่น้อง
อืม
ถ่ายโชว์เนาะ
จากอันนั้นอยู่ทางไอ้เป๊ะก็ได้
อืมถ่ายจักหน่อย
ทุกส่วนในร่างกาย แขนขวาแขนซ้ายของขา
โอ้บ่เอกเป็นคนบริการตักเขาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ
ไปไป
สุดๆแสบๆมากินโลดมากินโลดมาเด้อมาเด้อนี่พ่อแม่พี่น้อง อาหารรสเด็ดมื้อนี้
อืม
สุดยอด
เจ็บหลังกระโดดมาหลายเมื่อวานนี่เจ็บหลัง
มาเนาะเอาแต่กะสิขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ละพ่อแม่พี่น้องให้น้องโนดเพิ่นกิน
ขอจวดกัน
ให้เพิ่นน้องโนดเพิ่นอัดคลิปต่อตอนที่สิกินเพิ่นว่าขออัดคลิปเด้อไอ้แพ้เด้อเพิ่นว่า
เออไปไปเบิ่งผักซองในช่องสนุดเด้อ
ขอจวดขอจวด
ตอนที่สิกินเพิ่นว่าอ่ะบ๊ายบายค่ะพี่น้องพี่น้องฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ที่สำคัญนะคะแต่เอกฉันเกินอายเธอ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งตัวเอง
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แพรด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องพลาดทุกคลิปของแพรวาสาวสาละวันนะคะ
อืม
ทุกคนไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่าสนุด
บ๊ายบายสบายดี ไปเลยเด้ออีพ่ออีแม่เด้ออยากก็ไปเห็ดกินเด้อ
กินว่ายากระแสกินเฮ็ดเอาเองก่อน
กินฮอดยีดอกเค้นแนวแสบๆก็ได้บ๊ายบายอ่าโอเค
เออ มามา